จังหวัดร้อยเอ็ด ต้อนรับสื่อมวลชนไต้หวัน โครงการแลกเปลี่ยนแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ พัฒนาชุมชนและเศรษฐกิจท้องถิ่น เช้าวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องรับรองบ่อพันขัน ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด นายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยนายพิชยาตุรซอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ให้การต้อนรับคณะสื่อมวลชน และอินฟลูเอนเซอร์จากประเทศไต้หวัน จำนวน ห้า คน ซึ่งเดินทางมาเข้าร่วม โครงการแลกเปลี่ยนแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ ด้านการพัฒนาชุมชน และเศรษฐกิจท้องถิ่นของไทย ผ่านสื่อและอินฟลูเอนเซอร์ไต้หวัน ระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยสำนักงานการค้าและเศรษฐกิจไทย ไทเป ภายใต้การสนับสนุนจากกระทรวงการต่างประเทศ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอและประชาชนร่วมต้อนรับ จากนั้นคณะได้ลงพื้นที่ศึกษาดูงาน ณ กลุ่มทอผ้าไหมบ้านตาหยวก อำเภอสุวรรณภูมิ ซึ่งเป็นสินค้าโอท็อปชื่อดัง ก่อตั้งจากพลังสตรีในชุมชน ที่รวมตัวกันสืบสานภูมิปัญญาการทอผ้าไหมพื้นบ้าน ด้วยวิธีการทอมือแบบดั้งเดิม จนกลายเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านศิลปหัตถกรรมสำคัญของจังหวัด พร้อมชมการสาธิตการผลิตผ้าไหม โดยกลุ่มแม่สุภาและกลุ่มนายสมเดชพลูสะคู ที่สะท้อนการพัฒนาชุมชน ควบคู่กับการอนุรักษ์ศิลปะหัตถกรรมไทยอย่างยั่งยืน จากนั้นยังมีการเยี่ยมชมกลุ่มเมืองไม้บาติก อำเภอธวัชบุรี ซึ่งเป็นอีกหนึ่งแหล่งสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นที่โดดเด่น ทั้งนี้ยังมีกำหนดการศึกษาดูงาน การแปรรูปเสื่อกกที่อำเภอเสลภูมิ เยี่ยมชมศูนย์วัฒนธรรมบ้านป่าเมา และวัดประชาคมวนาราม อำเภอศรีสมเด็จ รวมถึงการเยี่ยมชมศาลหลักเมืองร้อยเอ็ด หอโหวดร้อยเอ็ด พร้อมกิจกรรมซิปไลน์ และพระมหาเจดีย์ชัยมงคล อำเภอหนองพอก โดยตลอดการเดินทาง คณะยังได้ลิ้มรสอาหารพื้นบ้าน ซึ่งถือเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดร้อยเอ็ด ที่พร้อมเผยแพร่สู่สายตานานาชาติ ผ่านสื่อและแพลตฟอร์มออนไลน์ของไต้หวัน ทั้งนี้โครงการมีเป้าหมาย เพื่อประชาสัมพันธ์แนวปฏิบัติที่ดี ด้านการพัฒนาชุมชน และเศรษฐกิจสร้างสรรค์ของไทย ควบคู่กับการส่งเสริมสินค้าโอท็อป และภูมิปัญญาท้องถิ่น ให้เป็นที่รู้จักในระดับนานาชาติ